สวัสดีครับ Thailand Top 10 ภูมิใจเสนอ 10 โรงแรมเด็ด ในย่านรอบคูเมืองเชียงใหม่ เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการพักผ่อนในสถานที่ ที่เต็มไปด้วยบรรยากาศสุดชิล อาหารเช้า รสเลิศ และบริการที่ยิ้มแย้ม พร้อมให้คุณได้สัมผัสประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใคร จนคุณอยากกลับมาอีกครั้ง แถมยังมีที่พักที่ให้คุณรู้สึกเหมือนบ้าน และอย่าลืมติดตามดูว่าโรงแรมไหนจะได้อันดับหนึ่งกันนะครับ
อันดับที่ 10 ขอแนะนำ โรงแรมเมอร์เคียวเชียงใหม่ ที่มอบประสบการณ์การพักผ่อนที่แสนสบาย ห้องพักกว้างขวาง และสะอาดพร้อมเตียงใหญ่ที่นุ่มสบาย ไม่ต้องกังวลเรื่องร่องกลาง เต็มไปด้วยอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับใครที่ต้องการทำงานยังมีโต๊ะทำงานให้ นอกจากนี้อาหารเช้าก็มีหลากหลายให้เลือกสรร และใกล้ตลาดธานินทร์ที่มีของอร่อยให้ชิมมากมาย พนักงานบริการ ดีเยี่ยม ยิ้มแย้ม และพร้อมช่วยเหลือเสมอ เหมาะสำหรับการพักผ่อนในราคาที่ไม่แพงแน่นอน
Let's go!
อันดับที่ 9 ขอแนะนำโรงแรมโบดี้ซีรีนเชียงใหม่ ที่เต็มไปด้วยความสงบร่มรื่น และบรรยากาศที่เหมาะสำหรับการพักผ่อนอย่างแท้จริง โรงแรมสะอาดและดูแลรักษาอย่างดี มีห้องพักกว้างขวาง พร้อมอ่างอาบน้ำแบบกลมขนาดใหญ่ ที่ให้คุณได้แช่น้ำอุ่นอย่างสบาย พนักงานที่นี่เป็นมิตร และใส่ใจในการบริการทำให้คุณรู้สึกเหมือนได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น โดยเฉพาะในช่วงอาหารเช้าที่มีบริการบุฟเฟ่ต์และเซตอาหารที่อร่อยเต็มไปด้วยรสชาติ นอกจากนี้ยังมีสระว่ายน้ำสะอาดและสวนสวย ที่ทำให้การพักผ่อนของคุณยิ่งมีความสุขมากยิ่งขึ้น โรงแรมตั้งอยู่ใกล้ถนนคนเดินทำให้สะดวกในการเดินเล่น และสัมผัสวัฒนธรรมท้องถิ่น พูดได้เลยว่าโบดี้ซีรีนเชียงใหม่เป็นที่พักที่น่าค้นหา และควรกลับไปสัมผัสอีกครั้ง
Let's go!
อันดับที่ 8 ขอแนะนำโรงแรมดุสิตปรินเซสเชียงใหม่ ที่มีเสน่ห์และความสะดวกสบายในใจกลางเมืองเชียงใหม่ โรงแรมนี้เพิ่งรีโนเวทใหม่ทำให้ห้องพักสวยงามสะอาด และเงียบสงบพร้อมวิวที่ไม่บังตา พนักงานทุกคนมี service mind สูง บริการด้วยรอยยิ้มและความใส่ใจ นอกจากนี้ ห้องอาหารยังมีบุฟเฟ่ต์ติ่มซำที่อร่อยและหลากหลาย พร้อมเมนูเด็ดๆ ที่ต้องลองอย่างขนมจีบ และฮะเก๋า ที่สำคัญยังมีสระว่ายน้ำและฟิตเนสให้บริการอีกด้วย ใครที่กำลังมองหาที่พักที่ครบครันและสะดวกสบายในเชียงใหม่ ต้องไม่พลาดดุสิตปรินเซสเชียงใหม่ รับรองว่าคุณจะไม่ผิดหวัง
Let's go!
อันดับที่ 7 ขอแนะนำโรงแรมวิลล่าสิริลันนา ที่มอบประสบการณ์ การพักผ่อนที่หรูหรา และผสมผสานความงามแบบดั้งเดิม ห้องพักกว้างขวาง มีการตกแต่งที่ลงตัวด้วยกระเบื้อง และกระจกสีสวยงาม สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน และที่จอดรถสะดวกสบาย สัมผัสบรรยากาศเมืองเชียงใหม่ ใจกลางเมือง เดินไปยังถนนคนเดิน และวัดพระสิงห์ได้ง่าย อาหารเช้าสุดอร่อย มีให้เลือกหลากหลายเมนูไข่ที่ตอบโจทย์ทุกความชอบ พนักงานน่ารัก และบริการดีเยี่ยม ทำให้การเข้าพักที่นี่เป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำ ไม่ว่าจะเป็นการเที่ยวหรือการพักผ่อน วิลล่าสิริลันนา คือที่ที่คุณต้องไม่พลาด
Let's go!
อันดับที่ 6 ขอแนะนำโรงแรม B2 ทิพเนตร Boutique and Budget ที่มอบประสบการณ์การพักผ่อนที่คุ้มค่า และเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความเรียบง่าย ด้วยห้องพักกว้างขวางสะอาด และบรรยากาศเงียบสงบโรงแรมตั้งอยู่ใกล้สนามบินทำให้เดินทางสะดวกสบาย นอกจากนี้ยังมีการบริการที่ดีจากพนักงานที่คอยให้ความช่วยเหลือและคำแนะนำอย่างเต็มใจ แม้จะมีข้อจำกัดในสิ่งอำนวยความสะดวก แต่หากคุณมองหาที่พักในราคาย่อมเยา และไม่ต้องการความหรูหรา โรงแรมนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีเลยทีเดียว
Let's go!
อันดับที่ 5 ขอแนะนำ โรงแรมแทมมารินวิลเลจที่ตั้งอยู่ในใจกลางเมืองเชียงใหม่ บรรยากาศร่มรื่น และเงียบสงบเหมาะแก่การพักผ่อนอย่างแท้จริง โรงแรมนี้ออกแบบในสไตล์ล้านนา โดยศิลปินแห่งชาติ มีต้นมะขามยักษ์ อายุกว่า 200 ปี เป็นสัญลักษณ์ที่ไม่ควรพลาด ไฮไลท์คือการบริการที่ยอดเยี่ยม และใส่ใจของพนักงาน รวมถึงอาหารเช้าอร่อย ที่ทำให้วันของคุณเริ่มต้นอย่างสดใส นอกจากนี้ยังมีบรรยากาศที่สวยงาม เหมาะแก่การถ่ายรูป และกิจกรรมมากมาย ให้เลือกสรรโดยเฉพาะการเดินสำรวจวัดเก่าแก่ และถนนคนเดินที่อยู่ใกล้เคียง มาเปิดประสบการณ์ใหม่ที่โรงแรมแทมมารินวิลเลจกันเถอะ
Let's go!
อันดับที่ 4 ขอแนะนำโรงแรมเชียงใหม่แมริออทที่มีความสะดวกสบายและบริการที่ยอดเยี่ยม ห้องพักสะอาด ตกแต่งสวยงามพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน นอกจากนี้ยังมีสระว่ายน้ำที่มองเห็นวิวดอยสุเทพสุดงดงาม และอาหารอร่อยหลากหลายที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการ ไม่ว่าจะเป็นอาหารไทยหรืออิตาเลียนระดับมิชลินไกด์ทุกครั้งที่เข้าพักจะได้สัมผัสกับการบริการที่เป็นมิตร และใส่ใจจากพนักงานทุกคน โรงแรมนี้เหมาะสำหรับการพักผ่อนอย่างแท้จริง
Let's go!
อันดับที่ 3 โรงแรมบ้านบูลู สถานที่พักผ่อนที่เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์ จากเรือนไทยโบราณที่สวยงามบ้านบูลู จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนเดินเข้าสู่โลกแห่งความสงบ ร่มรื่น ไปด้วยต้นไม้ใหญ่ และดอกไม้ไทยที่หอมหวาน เสียงน้ำตก และนกน้อยที่ร้องเรียกสร้างบรรยากาศที่เย็นสบาย ทุกมุมของโรงแรมถูกออกแบบด้วยความพิถีพิถัน สะท้อนความเป็นเอกลักษณ์ของล้านนา พร้อมด้วยบริการที่เป็นกันเองจากพนักงานที่มีน้ำใจ ห้องพักสวยงาม และมีคุณค่าที่สุดในการพักผ่อน อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสความสุข และความสวยงามที่รออยู่ที่นี่ เพราะคุณจะหลงรักในบรรยากาศ และความอบอุ่นของบ้านบูลูอย่างแน่นอน
Let's go!
อันดับที่ 2 โรงแรม The 20 Lodge เป็นที่พักสุดร่มรื่นใจกลางเมืองเชียงใหม่ ที่จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนได้หลีกหนีจากความวุ่นวาย ด้วยการตกแต่งที่มีต้นไม้เขียวขจี และสระว่ายน้ำที่ชวนให้ผ่อนคลาย ห้องพักใหม่ เอี่ยมสะอาด และครบครันด้วยสิ่งอำนวยความสะดวก พร้อมด้วยพนักงานที่บริการดีและเป็นกันเอง ทำให้การเข้าพักที่นี่เต็มไปด้วยความประทับใจ ไม่เพียงแค่บรรยากาศที่สวยงาม แต่ยังมีอาหารเช้าที่อร่อย โดยเฉพาะเซตน้ำพริกหนุ่มที่ต้องลอง มาที่นี่ แล้วคุณจะรู้สึกเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ และได้พักผ่อนอย่างแท้จริง จะกลับมาอีกแน่นอน
Let's go!
อันดับที่ 1 โรงแรมยูเชียงใหม่ โรงแรมสไตล์ล้านนา แบบร่วมสมัยที่สร้างความประทับใจตั้งแต่ก้าวแรกที่เช็คอิน ด้วยบริการเช็คอิน เช็คเอาท์ที่ยืดหยุ่นสุดๆ ทำให้คุณรู้สึกคุ้มค่าทุกนาทีที่พัก ที่ตั้งก็สะดวกมาก ใกล้ประตูท่าแพ และแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ แน่นอนว่าคุณจะไม่เบื่อเมื่อสามารถยืมจักรยานปั่นชิลๆรอบเมืองได้ ห้องพักสะอาด และมีอุปกรณ์ครบครัน พร้อมอาหารเช้าที่คุณสามารถสั่งได้ตามใจ ไม่ว่าจะเป็น mini breakfast หรือเมนูหลัก คุณสามารถทานได้ไม่จำกัด รอบพนักงานทุกคนบริการดีและยิ้มแย้ม ทำให้การเข้าพักของคุณเต็มไปด้วยความสุข นอกจากนี้ยังมีบริการรับจอดรถจากพนักงานที่ช่วยให้คุณหมดกังวลเรื่องที่จอดรถ เพราะทุกอย่างที่นี่ถูกดูแลอย่างดีจริงๆ โรงแรมยูเชียงใหม่เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่คุณไม่ควรพลาด
ถ้าคุณรู้จักโรงแรมเด็ดๆในย่านนี้ อย่าลืมคอมเมนต์บอกเราด้วย กดติดตามไว้เลย จะได้ไม่พลาด 10 อันดับเด็ดๆที่คุณอาจยังไม่เคยรู้